โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้นะครับ เอ่อเวอร์ชันอัปเดต Data อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวกับ Roblox นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างที่ไม่รู้ว่าใช่คลิกหรือเปล่า แต่มันจะเป็นสองตัวนะครับ ตอนนี้ที่คนส่วนมากจะเป็นนะครับ ซึ่งผมไปเจอในของส่วนทางด้าน <coughs> Roblox Studio นะครับ ก็ก็มีคนเป็นนะครับ แต่ว่าหาวิธีแก้ไม่ค่อยจะเจอนะครับ บางคนก็ฟังฝรั่งไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็อาจจะอธิบายไม่เก่งนะครับ นี่นะครับนี่นะเนี่ยมันจะมีแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเอ่อเอ่อ error code นะครับ ส่วนในอันที่ผมเคยเป็นนะครับ มันจะเป็นสองศูนย์แปดนะครับ ก็ผมไปแก้เมื่อกี้มาเลยนะครับผมก็วิธีแก้ก็ถ้าเกิดใครเป็นแบบว่าขึ้นว่าเอ่อ Roblox แบบแนวเวอร์ชัน error update data อะไรแบบเนี่ยตรงโค้ดตรงเนี้ยครับเนี่ยข้างล่าง error code เนี่ย แล้วเขียนว่าสองสองแปดเอ่อสองแปดศูนย์นะเนี่ยผมจะสอนวิธีแก้นะครับ ว่าแก้ไงบ้างครับขั้นแรกถ้าเป็น Windows สิบ นะครับ กดมาแล้วก็เข้าที่ Control Panel นะครับอ่านี่ครับ Control Panel เสร็จแล้วไปที่ Internet Option นะครับผม อ่าจะเด้งหน้านี้ถูกไหมครับเสร็จแล้วไปอันสุดท้ายเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อ่า เสร็จแล้วก็กด Reset นะครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ Reset นะครับ แล้วมันจะกดให้เอ่อโค้ดออกนะครับ ก็กดออกไปปุ๊บใช่แล้วทีนี้คุณก็มา restart เครื่องนะครับ แล้วก็ลองเข้าดูนะ นั่นนะนะก็คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมก็แก้ไปแล้วผมทำได้นะครับ กด reset ติ๊กตรงนี้นะครับ กด reset ปั๊บแล้วมันจะเด้ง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 ขึ้นมานะครับ ตามนั้นนะ แล้วก็ส่วนในการเดี๋ยวผมจะลองไปหาวิธีแก้แล้วลองมาสอนดูนะครับ ว่าไม่รู้มันจะแก้ยังไงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นอันนี้นะแต่ผมเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ผมแก้เสร็จเมื่อกี้นะครับ ผมก็เพิ่งแก้เมื่อกี้แต่ผมจะลองเข้าเกมดูยังไม่ได้เข้าเลย ผมจะลองเข้าดูนะครับ ก็เข้าไปมันจะเด้งฮะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณทำตามผมเมื่อกี้ครับ ตอนคุณกดเข้าเกมมันจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นอัปเดตนะครับ แล้วก็รออัปเดต อันนี้ผมไม่ยังไม่ได้เข้านะอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เพราะว่าผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ก็เลยมาอัดคลิปเลย นี่นะครับ ก็ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะครับเข้าได้ปกตินะครับ อ่า นี่นะฮะอ่ะปกติเลย อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับ เป็น error แบบ error code เอ่อสองแปดศูนย์นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ส่วนไอคลิกอะไรก็ไอพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปมาแล้วมาสอนแยกนะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจนะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมจะโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับ ว่าคือ R สองแปดศูนย์อะไรที่คนเป็นนะครับ ใครก็เดี๋ยวผมไปลองหาวิธีแก้แล้วก็เดี๋ยวจะมาคลิปหน้านะครับ เยี่ยมไปเลยสุดยอดเลยแม่เจ้ามาสอนครับ